ว้าว ข่าวดีล่าสุด กิจกรรมใหม่แจกฮีโร่ฟรี 5 ตัวให้เลือกรับ ในที่สุดนะฮะใครที่รอคอย skin นี้มา กิจกรรมใหม่กำลังจะมาเร็วๆนี้แล้ว ซึ่งเป็นการเล่นยังไง แล้วการเล่นฟรีเนี่ยทำได้ยังไงบ้าง คลิปนี้มีเฉลยนะครับ หลุด 3 skin ใหม่ Valor Pass ซีซั่น32 เป็นของเซิร์ฟไทยจริง ๆ หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นดราม่าต่อไปกันแน่ ไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะ เอฟเฟกต์ skin ใหม่ของ Zata เนี่ยพูดได้คำเดียวว่าโคตรที่จะเท่จัดๆเลย ก่อนที่จะไปดูคลิปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ และไปดูกันเลย
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย 100%และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน 5 นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ID เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 160,000 คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
ก่อนอื่นเลยนะที่พูดถึง skin Miracle ของตัวนาคอสเนี่ยกำลังจะมาสุ่มใหม่หรือเปล่า ซึ่งพี่ปักได้เผยแพร่จากรูปภาพนี้นะฮะ นี่คือรูปภาพของ garena ROV Serve Thailand ที่ GM ได้ทำการโพสต์ไว้ในเพจ garena ROV Thailand นะครับ จากความมืดมิดสู่แสงสว่าง assassin แห่งแสงกำลังจะกลับมา ซึ่งภาพที่เป็นเงาด้านหลังนาคอสแน่นอนฮะ มันตรงกับตัว skin ที่พี่ปักโชว์ให้เป็น Miracle นั่นเองทำไมพี่ปักถึงมั่นใจว่าเป็น skin นี้แล้วมันมาในรูปแบบสุ่มนั้นเหรอ
หยุดฟังก่อน หมดปัญหาเวลาจะซื้อขาย ID เกม ROV แล้วกลัวโดนโกง ต้องนี่เลยฟรองช็อปเพจซื้อขาย ID ที่ดีที่สุดในตอนนี้ มี ID ให้เลือกราคาตั้งแต่ 50 บาทเป็นต้นไป ID พร้อมเล่น รูนแน่น ราคาถูก อัปเดต ID ใหม่ทุกวัน และยังมีบริการปั๊ม rank โดยทีมงานมืออาชีพ หากสนใจติดต่อเลยที่เพจ Admin Frong Frong Shop เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง
ก็เพราะว่าถ้าเราเข้ามาที่หน้ากิจกรรมเป็นสื่อนำแห่งความสำเร็จจ้าจ้านะฮะ <laughs> ถามว่าทำไมต้องสื่อนำสำเร็จ เพราะมันแจกอะไรเยอะไงในเนี้ย ที่ร้านค้านะฮะทุกคนเราจะเห็นครับว่าเติมคูปองพอเรากดมาเนี่ยมันจะโชว์นะฮะนะเหมือนมันบั๊กด้านซ้ายที่จริงมันจะต้องมีรูป skin นะฮะแต่สิ่งที่มันโชว์ก็คือเป็นเหรียญหรือว่าใช้ในการเป็นตราเทพอัศนีใช้ในการแลกสิทธิ์ในการเล่นฟรีหนึ่งครั้งในกิจกรรม มือสังหารแห่งอัศนีเริ่มตั้งแต่วันที่ 21 ก็คือวันนี้นั่นเองนะฮะแต่ว่าตอนนี้พี่ปักอัดคลิปตอนเที่ยงคืนเนี่ยมันเลยไม่สามารถทำให้เราเห็นกิจกรรมล่าสุดได้นะฮะแล้วไอ้ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้เฉพาะ 5 ช่องแรกเท่านั้น แล้วที่พี่ปักบอกว่ามันสุ่มฟรีเนี่ยมันก็ไม่ได้ฟรี 100% นะฮะมันฟรีเฉพาะคนที่เติมคูปองไป 1 คูปอง 390 แล้วก็ 699 คูปอง นั่นแสดงว่า skin นาคอส Miracle เนี่ยตีไปเลยนะฮะขั้นต่ำอยู่ที่ 2,000 ถึง 3,000 คูปองยาวๆไปอะถ้าใครที่ดวงไม่ดีจริงๆเนี่ยไม่มีเพียงแค่นั้นนะครับน้องๆ ให้เรามาที่หน้ากิจกรรมร้านค้าพิเศษนะฮะซึ่งมุมขวาล่างเนี่ยก็จะเป็นกล่องแจ็คพอต skin ของกาลีนั่นเองนะฮะก็จะมีหลายๆ skin เริ่มให้เราทำการลุ้นรับนะฮะลุ้นรับเนี่ยไม่ลุ้นฟรีนะฮะลุ้นโดยการใช้คูปองเนี่ยทั้งหมด 9 คูปอง ก็คิดดูเองกันแล้วกันนะฮะว่าสมควรที่จะลุ้นหรือเปล่า ไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะกล่องถัดไปเนี่ยก็จะเป็นแจ็คพอตของวิปแต่วิปมีแค่3 skin และพี่ปักต้องขอบอกนะฮะว่า skin ที่ควรที่จะได้รับเนี่ยก็จะเป็น skin กราฟฟิตี้นะฮะของตัวนี้ที่ซูมไปนั่นเอง ซึ่งเอฟเฟกเนี่ยโคตรเท่แล้ว skin นี้แหละถ้าจะไม่ผิดเนี่ยเป็น skin ครบรอบ 2 ปีหรือว่า 3 ปีของ ROV นี่แหละ ไม่นำกลับมาขายนานมากเลยนะเนี่ยถัดไปนะครับจะมี 2 ตราอัญเชิญพิเศษก็จะมีตราชนจานชน ฮีโร่แชมป์ AAC 2021 เพราะว่าทีมบุรีรัมย์ของเราได้แชมป์นะฮะชิงเงินรางวัลนอนออกไปเลย 13 ล้านบาทนะฮะยังไม่บวกกับเงินรางวัลที่เข้าอะไรอีก ซึ่งมีหลาย เขารวยอะทุกคนแข่งทีเดียวแม่งรวยยันชาติหน้าเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะฮะอีกหนึ่งงานก็จะเป็นกล่องตราอัญเชิญ skin แชมป์ AIC 2021 เหมือนกันนะฮะอย่างแรกเลยมาที่กล่อง 99 คูปอง ซึ่งกล่องนี้เนี่ยเปิดเพื่อเลือกรับไม่ได้สุ่มนะฮะซึ่งเมื่อเรากดไอ้99 คูปองนี้แบบเมื่อเราซื้อทุกคนมันก็เหมือนซื้อฮีโร่เหล่านี้แต่พี่ปักคิดว่ามันไม่ค่อยคุ้มหรอกก็เก็บตังค์เก็บคูปองไว้ซื้อเองดีกว่า อีกหนึ่งอันนะฮะก็จะเป็นกล่องเพื่อเลือกรับเหมือนกัน ฟังไม่ผิดนะฮะกล่องนี้เนี่ยที่ 59 คูปอง เราสามารถเลือกรับได้ 2 skin ซึ่งใช้คูปอง 118 คูปอง ถามว่า skin ไหนคุ้มหรือครับ skin แรกเนี่ยจะเอ็นชิคเก้นของตัววิปเนี่ยไม่ใช่ของตัวซิปเนี่ยคุ้มนะฮะทุกคน เพราะว่ามันดูกวนตีนอะแล้วก็อีกหนึ่ง skin น่าจะเป็นของเทลอันนานะครับอันนี้สำหรับความคิดเห็นส่วนตัวของพี่ปักนะครับ ต่อไปก็เป็นข่าวสารสำหรับใครที่อยากได้ฮีโร่ฟรีโดยที่ไม่ต้องไปเสียคูปองเหมือนกิจกรรมเมื่อกี้ ให้เราเข้ามาที่หน้ากิจกรรมพิเศษเหมือนเดิมนะฮะ เลื่อนมามันจะเขียนว่า login ครบ 7 วันรับฮีโร่ฟรีถาวร ฟังไม่ผิดนะทุกคนรับไปถาวรแบบยกเซิร์ฟเลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่ปักเองก็ login ได้แค่ 2 วันมุมล่างเนี่ยอย่างที่นะครับ แต่พี่ปักขอย้ำนะฮะให้เรามา login ทุกวัน เพราะกิจกรรมนี้เนี่ย login ตั้งแต่วันที่ 20 จนถึงวันที่ 31 หรือว่าก่อนสิ้นปีนี้เท่านั้นนะครับ โดยฉะนั้นรีบมารับโดยด่วนเลย ถามว่ามีฮีโร่ตัวไหนบ้างนั่นเหรอ ก็ตามภาพด้านหลังฮะก็จะมีร็อกซี่ มีตัว เวอร์เรส มีคลิซี่ มีตัวคาเฟนี่ แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นเปน่านะฮะ จาก 5 ตัวเนี่ยให้เลือกรับเพียงแค่ 1 ตัวเท่านั้น โดยฉะนั้นเนี่ยรีบๆสมัครรหัสใหม่มาเลือกรับกันนะฮะ พี่ปังแนะนำเลยถ้าใครอยากสมัครเนี่ยรหัสใหม่ในอนาคตก็สมัครตอนนี้ไปเลย และตอนนี้นะฮะพี่ปักได้ภาพหลุดมาจากเซิร์ฟ Garena ไต้หวันหรือว่าเวียดนามเนี่ยได้มาเยอะมากนะฮะภาพนี้เนี่ยมีปีกอยู่ที่วงแหวนกำไลเหลืออะไรสักอย่างนะฮะทุกคนหลายคนเนี่ยคงจะรู้แต่บางคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าวงแหวนหรือว่าไอตัวเนี่ยที่มันเป็นกำไลเนี่ยมันเป็นของใครกันแน่พี่ปักเลยไปหาจากเซิร์ฟจีนมานะฮะอีกหนึ่งภาพ ซึ่งให้เราสังเกตที่เงาด้านหลังนะฮะมีปีกแล้วที่สำคัญสังเกตที่ข้อมือด้านซ้ายของเขากรงเล็บเนี่ยข้างๆกรงเล็บเนี่ยมันจะเหมือนมีปลอกแขนหรือว่าอะไรอยู่ ซึ่งเหมือนกับภาพเมื่อตะกี้แบบเด๊ะๆเลย แล้วหลายคนเนี่ยคงสงสัยว่าพี่ปักครับมันเป็น skin ของใครกันแน่ พี่ปักเลยหาข้อมูลเนี่ยมายืนยันอีกหนึ่งทางก็คือ New Skin Sunlight God is Coming เป็นของเซิร์ฟ Garena RoV Thailand ที่เราเล่นปัจจุบันนะฮะในรูปนี้เนี่ยแล้วเป็น skin ที่มีเอฟเฟกต์โคตรจะเท่ถัดไปอีกภาพเนี่ยเขาก็ได้ทำการโพสต์ใน Garena RoV Thailand เนี่ยได้ทำการโพสต์ไว้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะว่า เตรียมสาดแสงเทพสุริยันครั้งใหม่ skin ใหม่ God of the Sun หรือว่ากำลังจะมาในเร็วๆนี้ ในรูปแบบของ skin ที่มีเอฟเฟกต์นะครับซึ่ง skin นั้นก็เป็นของใครไปไม่ได้ ยกเว้นของภาพนี้นั่นเอง เป็นน้อง Zata นั่นเองนะฮะหลายคนคงจะเรียกร้องหาเอฟเฟกต์นั่นเอง พี่ปักเลยไปเตรียมการมา เฮ้ยนะครับ ซึ่งพี่ปักการเตรียมการนี้นะบอกได้คำเดียวเลยฮะว่า เฮ้ยเพื่อพวกเองเลย นี่คือเอฟเฟกต์ใหม่เปิดตัวของ skin Zata Sunlight of God นั่นเองนะฮะ ปีกของน้องเนี่ยก็จะเป็นเทพสุริยัน แล้วที่สำคัญ skin นี้เหมือนมีเขาด้วย นี่คือเอฟเฟกต์ skill นะฮะ เป็นเปลวเพลิงหมดทุก skill เลย ไม่ว่าจะเป็น ulti บิน skill ที่ 2 skill ที่ 1 หรือว่าการปล่อย skill ไปนะฮะ เราจะเห็นเหมือนปล่อยลูกบอลเปลวเพลิงนะฮะ การเก็บ stack บนหัวของ Zata เองก็จะเป็นลักษณะ <laughs> เหมือนเปลวเพลิงอะทุกคนหมายเลข1ถึง5อะไรแบบเนี้ย เออใครเก็บ stack มาแบบ5 stack เป็นบ้างคอมเมนต์มาใต้คลิปหน่อยว่ามันเก็บยังไงแบบตีไปเรื่อยๆหรือว่ายังไงฮะระหว่างใช้ ulti เนี่ย อย่างวัดที่วันสิ <laughs> สงสัยตอนนี้เนี่ยเราคงหลงกับ skin แสงสีของตัวน้องวูคอง skin นี้นั่นเองนะฮะซึ่งเป็น skin Food Monkey ของเซิร์ฟจีนนั่นเอง แต่ตอนนี้เนี่ยพี่ปักเนี่ยได้ข่าวสารเพิ่มเติมมา ก็คือหลุดข่าวสาร Valor Pass skin ใหม่ในซีซั่นที่ 32 ของเซิร์ฟไทยหรือว่าที่ 37 ของเซิร์ฟเวียดนามไต้หวันอะไรแบบเนี้ยเพราะเซิร์ฟไทยกับเซิร์ฟไต้หวันหรือว่าเซิร์ฟต่างประเทศเนี่ยมันมีไม่เท่ากันนะครับ แล้วจากภาพนี้นะฮะจะเป็น 3 skin ใหม่ใน Valor Pass ที่กำลังจะมาในไม่ช้า ซึ่ง 3 ภาพนี้เออไม่ใช่ skin ทั้ง 3 ตัวเนี่ยจะเป็นของใครกันบ้างก็มาดูที่คนแรกเลยนะครับ แน่นอนเราอยากให้เราทายกันใช่ไหมฮะ พี่ให้เวลาทั้งหมด 5 วิในการคอมเมนต์ในการทายกันมาว่า skin นี้เนี่ยเป็นของใคร แล้วน้องเนี่ยใช้เอฟเฟกต์เป็นอะไรกันแน่ ตอนนี้ไม่มีเอฟเฟกต์ให้ดู แต่ให้ทายกันแบบเดาๆสุ่มๆเผื่อ GM เนี่ยจะมาดูนะครับทายกันเสร็จแล้วใช่ไหมฮะทุกคน skin นี้แน่นอนพี่ปั๊กขอเฉลยว่าเป็นของน้องอลิสเตอร์นั่นเอง ซึ่งเอฟเฟกต์ skill เนี่ยถ้าเราดูในข้อมือของน้องเนี่ยจะเป็นแนวลักษณะหัวหมานั่นเองนะฮะแล้วมีการทำนายกันว่า skin ของอลิสเตอร์ skin นี้เนี่ยจะเป็นแนวออกเซิร์ฟจีนนั่นเองนะฮะเพราะอะไรนั่นเหรอถ้าเราดูจากวงแหวนวิญญาณเนี่ยก็ไปทางจีนปะแต่บางทีมันก็ทำให้เรานึกถึงเซิร์ฟญี่ปุ่นใช่ไหมฮะเป็นหมาอะไรแบบนี้หมาป่าเนี่ยแล้วอีกหนึ่งภาพเนี่ยก็จะเป็น skin ใหม่ไอ้นี่เนี่ยไม่ต้องทายแน่นอนนะฮะทุกคนทายออกเป็นวูคองในร่างของลูกประคำและแน่นอนว่า skin นี้เนี่ยน่าจะมีเอฟเฟกต์ skill นะฮะเพราะมันมาสวยอะไรแบบนี้เนี่ยไม่มีเป็นไปได้ยากอย่างแน่นอนนะฮะไม่มีเพียงแค่นั้นนี่คือ skin สุดท้ายที่เรียกได้ว่าน่าจะสวยที่สุดในเซตนี้เลย เป็น skin ของตัวหุ่นยนต์เฮ้ยไม่ใช่หุ่นยนต์นี่เหมือนเป็นเทพเจ้าแห่งดวงดาวหรือว่าหยินและหยางของเซิร์ฟจีนน่ะหลายคนคอมเมนต์มาภายใน5วิ4วิ3วิ2วิ1วิแน่นอนฮะ skin นี้เนี่ยเป็น skin ของน้องตัว เอ๊ะ อาโอดินฮะไม่ใช่ <laughs> อาโอดินอะไรวะโอ้มันชื่ออะไรนะทุกคนอาดูอินอาโอดินมันมาจากไหนเนี่ยปักดูภาพนี้กันใหม่นะฮะถ้าเราซูมไปที่ตรงกลางเนี่ยมันก็จะเป็นสัญลักษณ์เนี่ยพี่ปักเหมือนพี่ปักจะมองเห็นเป็นหยินหยางนะฮะความมืดและแสงสว่างหรือเปล่าหรือว่าเป็นสัญลักษณ์ของดวงดาวของตัวจีนหรือเปล่าพี่ปักไม่แน่ใจนะฮะเป็นแนวขุนพลของจีนอะแต่ถ้าดูจากตรงกลางเนี่ยที่มันที่เอวเนี่ยมันเหมือนเป็นไอตัวเขาเรียกอะไรวะผ้าหรือว่าเป็นเชือกอะแนวแบบซูโม่ของเซิร์ฟญี่ปุ่นโดยฉะนั้นเนี่ยพี่ปักก็ตอบไม่ได้อย่างชัดเจนว่ามันจีนหรือญี่ปุ่นกันแน่ก็กึ่งๆกลางๆกันแล้วกันนะครับสิ่งที่มันมายืนยันได้อย่างชัดเจนว่ามันเป็นเซิร์ฟของ Valor Pass ซีซั่นถัดไปเนี่ยก็จากภาพนี้นะฮะ NOXAOV New เนี่ยได้ทำการโพสต์ไว้นะฮะว่าในซีซั่นที่ 37 เนี่ยก็จะมี skin ของวูคองอลิสเตอร์และก็อาดูอินนั่นเองนะครับซึ่ง3 skin เนี่ยเป็นซีซั่นของ 37 เซิร์ฟไต้หวันเซิร์ฟเวียดนามแต่เซิร์ฟไทยเนี่ยเป็นซีซั่นที่ 32 แต่พี่ปักไม่การันตีนะฮะว่าจะเป็น skin เหล่านี้เพราะว่าอะไรนั่นเหรอ ก็เราดูดิฮะจาก Valor Pass ซีซั่นที่ 31 ล่าสุดของเซิร์ฟไทยเนี่ยมันสิ้นสุดหรือว่ามีวันหมดอายุในวันที่ 31 เดือน 1 หรือว่าปีหน้าเดือนมกราคมสิ้นเดือนนะทุกคนหรือว่าเริ่มซีซั่นที่ 32 ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์นั่นเองนะครับแต่ต่างจากเซิร์ฟยุโรปเซิร์ฟไต้หวันเซิร์ฟเวียดนามต่างกันเลยนะฮะเพราะว่าเซิร์ฟเวียดนามเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ขึ้นปีใหม่วันที่ 1 มกราคมเนี่ยก็จะมี skin Valor Pass เข้ามาทันทีเพราะว่าไทยเนี่ยมันเป็นระยะเวลา 2 เดือนตันที่ 90 เลเวลอ่ะเดี๋ยวดูดิแล้วเลเวลหลังๆเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรนอกจากขยะเกลือทุกคนแล้วถ้าเราดูจากภาพถัดไปไม่ใช่ภาพเลยฮะนี่คือคลิปเสริมที่พี่ปักอยากให้ดูว่า skin ใหม่ที่เป็น Valor Pass เนี่ยเป็นเอฟเฟกต์ skill อะไรกันบ้างนี่ของอาดูอินเนี่ยเป็นระดับ A น่าจะเป็นตัว heroic หรือว่า limited นะฮะไม่มีเอฟเฟกต์ต่อไปเป็นวูคองเนี่ย S บวกไม่ ultimate ก็ legend แต่ใน Valor Pass เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น legend นะครับถัดไปอเลสเตอร์หรืออลิเตอร์เนี่ยเป็น S บวกเหมือนกันไม่ ultimate หรือไม่ก็ legend ไม่นั้นก็ตัวแน่นอนฮะ limited สีส้มมีเอฟเฟกต์ skill แต่พี่ปั๊กขอย้ำอีกหนึ่งทีนะฮะเซิร์ฟไทยเนี่ยอาจจะเอามาขายแยกนั่นเองนะฮะ3 skin เนี่ยมีโอกาสสูงนะฮะที่ไทยอาจจะเอามาขายแยกเดี๋ยวขายเป็นแพ็คนั่นเองนะครับ และข้อมูลปัจจุบันที่ด่วนจีไปนะนี่จ้า เป็นของใครเป็นไม่ได้ก็คือน้องเบาดำนั่นเอง ซึ่ง skin ใหม่ของเบาดำเอ็กมัดเนี่ยกำลังจะมา มันใกล้จะพ้นคริสต์มาสแล้วมึงเพิ่งจะมาแจกเนี่ยนะ GM เพราะอะไรนะเหลือมันหลุดจากภาพนี้ใน Garena เซิร์ฟ RoV Thailand GM เนี่ยเขาได้โพสต์ไว้นะฮะว่า มาขอพรให้ skin ใหม่เซนทัวใช่ไหมฮะทุกคนเซนทอหรือว่าเซนทัวอะไรเนี่ย Warrior เบาดำหรือว่าน่าจะเป็นเอ็กมัดของเบาดำที่พี่ปักเรียกเนี่ยแจกฟรีกัน และวิธีการนี้เนี่ยทำได้ง่ายๆนะฮะก็คือให้เราไปกดไลค์ใต้คอมเมนต์หรือว่าในเบาดัมของไอตัว Garena RoV Thailand นั่นเอง หรือว่าถ้าใครอยากได้ฟรีเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เยอะๆคอมเมนต์มาเยอะๆเนี่ยพี่ปักเอาไปโพสต์อีกนะฮะเพราะว่าอะไรนั่นเลยเสที่ปักจะเอาไปโพสต์เนี่ยเพราะว่าพี่เนี่ยเป็นเขาเรียกว่า เป็นแฟนตัวยงของ RoV เซิร์ฟไทยอะทุกคนได้ฉายาพิเศษครับ โมได้ป่ะเรื่องนี้เนี่ยหรือว่าทุกคนมีเหมือนกันนะครับเนี่ยพี่ปักก็ไม่รู้เด้อคลิปนี้เนี่ยขอจบไปเพียงเท่านี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยนะครับใครที่แบบว่าเรียนตอนเช้าเนี่ยก็ morning กันนะฮะฝันดีสำหรับคนเพิ่งนอนนะครับรักทุกคนนะฮะอย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยแล้วก็แชร์คลิปไปลง TikTok อะไรกันได้อนุมัตินะครับให้เครดิตพี่ปักด้วยเด้อไปแล้วบ๊ายบายครับ